สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ ก็ long weekend อีกแล้วนะครับเนาะวันที่ 6 ก็ เป็นวันจักรีครับเนาะก็น่าจะหยุดชดเชยวันจันทร์กันนะครับ หลายๆคนก็ หยุดวันจันทร์ด้วยนะครับ แล้วก็ลากยาวไปถึงสงกรานต์นะครับ หยุดที10กว่าวันเลยเนาะกลับมาอาจจะทำงานไม่เป็นกันแล้วนะครับเนาะเพราะหยุดกันนานนะครับเนาะ ก็มาเล่าให้ฟังกันนิดหน่อยนะครับในเรื่องของ PRP นะครับสำหรับศัลยกรรมปลูกผม พอดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็พูดถึง PRP ไปเช่นกันนะครับ ก็เลยอยากจะเล่าต่อยอดให้นิดหน่อย ว่า PRP นะครับกับการปลูกผมเนี่ย มันช่วยอะไรกันได้บ้างนะครับเนาะแล้วก็ประโยชน์ของมันเนี่ยมันมียังไงได้บ้างนะครับ ก็ลองมาดูกันนะครับ ก็ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่าง เท่าที่กดได้นะครับให้กับ DRK Channel ของเราด้วยนะครับ ดูโลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญนะครับ PRP ย่อมาจาก Platelet Rich Plasma นะครับ วิธีปั่นอะไรยังไงก็มีในคลิปที่แล้วนะครับ ลองไปดูกันดูนะครับเนาะ ทวนคร่าวๆดูดเลือดมา เหมือนเราเจาะเลือดไปเวลาไปหาหมอนะครับเนาะเจาะเลือดมาเอาเลือดไปปั่น centrifuge หมุนตืดนะครับแยกระหว่างเม็ดเลือดแดงแล้วก็น้ำเลือดออกจากกัน รอยต่อตรงกลางก็จะเป็น ตำแหน่งที่เป็น PRP นะครับก็คือ platelet ก็เกล็ดเลือดเป็นตำแหน่งน้ำเลือดที่มีเกล็ดเลือดเยอะมากๆเลย ก็สกัดเอาตัวนี้มาใช้นะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปที่หนังศีรษะ นะครับ ก็ ใช้ได้ประโยชน์มากมายนะครับ อันนี้เราโฟกัสในเฉพาะหนังศีรษะนะครับ ส่วนอื่นก็มีตั้งแต่ใช้บำรุง rejuvenation ผิวหน้านะครับ ฉีดเข้าแผลทำให้แผลหายดีนะครับซึ่งผมก็ลองหมดแล้วนะครับ หรือแม้กระทั่งคุณหมอกระดูกใช้ฉีดเข้าข้อนะครับเนาะ ก็มีทำกันเนาะอย่างเงี้ยนะครับ เทคนิคการฉีดก็มีวิธีการปักเข็มเอียงกี่องศานะครับ เรื่อง nappage mesotherapy ผมที่ได้มันก็จะจากบางๆมันก็ขึ้นมาได้ดี นะครับเนาะไปดูกัน เนี่ยนี่เขาเรียก nappage mesotherapy นะครับ วิธีเทคนิคในการสัก ทำ PRP นะครับเนาะ ก็ปักจึ๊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 กอย่างรูปที่เห็นนะครับเนาะ ทุกอย่างก็ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วเนาะ ทาน้ำยาฆ่าเชื้อให้หมดแล้วนะก็สักยาคนนี้ฉีดเข้าไปก็เรียก ID intradermal นะครับใต้ผิวหนังนะครับ ก็รักษาได้หลายโรคนะครับ อย่างเช่นโรคแบบนี้นะครับ ผมร่วงเป็นหย่อมๆนะครับ ส่วนใหญ่เกิดจากภูมิแพ้นะครับเนาะเราเรียก alopecia areata นะครับเนาะ หรือแม้กระทั่ง โรคศีรษะบางในผู้ชายนะครับเนาะ ซึ่งอันนี้ผมให้ความเห็นไว้เลยนะครับว่าสมมุติว่าผมหัวล้านทั้งศีรษะนะครับ ตรงกระหม่อมข้างบนบางนะครับ กับด้านหน้าบางเนี่ย การฉีด PRP เนี่ยส่วนใหญ่ได้ผลด้านบนนะครับด้านหน้าตรงง่ามข้างหน้าเนี่ย ไม่ค่อยได้ผลนะครับเดี๋ยวเสียเวลาฉีดเลยนะครับ ควรจะเน้นไปทำศัลยกรรมปลูกผม FUE แทนจะดีกว่านะครับเนาะเสียเวลาในการไปฉีดด้านหน้า อาจจะช่วยได้บ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้หนาพอขนาดนั้นนะครับ Success rate สำหรับคนที่เป็น male pattern alopecia ถ้าเปรียบเทียบกับการทำศัลยกรรมปลูกผมเนี่ยก็คือศัลยกรรมปลูกผมถ้าปลูกใช่ไหมครับก็ประมาณ 90% up ก็คือ100เส้นเนี่ยโอกาสติดประมาณ 90% ใช่ไหมครับ ส่วน male pattern alopecia ที่ใช้ PRP ช่วยเนี่ย ทำให้ผมงอกขึ้นมาใหม่ได้เนี่ยประมาณสัก 30-40% ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ด้วยเทคนิค basic พื้นฐานประมาณนี้นะครับ มีใช้ในอีกนะครับ หรือแม้กระทั่งหลังผ่าตัดปลูกผมไปแล้วนะครับ การทำ PRP ก็ช่วย ทำให้ผมที่เราปลูก เทคนิค FUE เนี่ยนะครับ มันงอกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เหตุผลก็คือว่ามันไปช่วยลดเขาเรียกว่า hair shock ก็คือผมเส้นผมเนี่ยมันช็อกจากการทำการผ่าตัดนะครับ ประมาณนี้ก็ช่วยทำให้ผมงอกได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย นะครับ อย่างที่สรุปเมื่อกี้เนาะ ฉีด PRP อย่างเดียวก็ทำให้ผมขึ้นได้ประมาณ 30-40% ถ้าทำศัลยกรรมปลูกผมด้วยและใช้ PRP ร่วมด้วยเนี่ยก็ทำให้ผมเนี่ย มันร่วงน้อยลงนะครับ โอกาสติดก็มากยิ่งขึ้น นี่คือสิ่งที่มันช่วยกันนะครับ ส่วนในคุณผู้หญิงก็สามารถทำได้นะครับวัยน้อยๆแต่ว่าแสกกลางมันบาง การทำ PRP ก็ช่วยทำให้แสกเนี่ยมันหนาขึ้นได้นะครับ แทนที่จะใช้ยาอย่างเดียวเนาะ ช่วยได้ดีมากๆเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุนะครับ อย่างตัวผมเองนี่ รูปสมัยหนุ่มๆกับตอนนี้แยกกันได้ออกเลยนะครับ ว่าหนุ่มๆเนี่ยผมหนามากนะครับ ตอนนี้ก็บางลงไปตามวัยนะครับเนาะถ้ามันยังหนาอยู่ ในอายุขนาดนี้ผมว่าเดี๋ยวหนุ่มๆมันจะไม่มีที่ยืนเอานะครับเนาะมันก็ต้องตามวัย แต่เราก็สามารถทำให้มันกลับมาดกดำได้ใหม่โดยการใช้ PRP ของเราเองนะครับเนาะ มาดู case study กัน ที่เราทำกันมาสังเกตว่า PRP ใช่ไหมครับเนี่ยล้านทั้งศีรษะเลยด้านหน้าด้วยแล้วก็ตรงกลางด้วย สังเกตว่ามันขึ้นได้ดีมากๆเลยนะครับบริเวณกลางยกเว้นด้านหน้าเห็นไหมฮะ ด้านหน้าเนี่ยถ้าจะเอาแน่นจริงๆเนี่ยศัลยกรรมปลูกผม นะครับ FUE ทำไป ข้างบนเนี่ยนะครับอาจจะใช้ PRP ร่วมด้วยกับการปลูกผม ก็จะทำให้ผมหนายิ่งมากยิ่งยิ่งขึ้นได้ แบบนี้ก็ชัดนะครับ before เห็นไหมฮะบางๆ หนังศีรษะใสๆอันนี้ก็หนาขึ้นนะครับ แต่ก็คงไม่ได้เต็ม 100% ก็อาจจะต้องใช้หยูกใช้ยา สเปรย์ไมน็อกซิดิลนะครับพ่นช่วยเอานะครับ หรือในบางรายถ้าเป็นมากจริงๆ อาจจะใช้ ยารับประทานกลุ่มพวก ฟินาสเตอไรด์ช่วยเอานะครับเนาะแต่ก็มีความเสี่ยงเรื่อง จูน้อยอาจจะไม่ค่อยขันเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีความเสี่ยงได้ประมาณสัก 1.8% นะครับ ไม่ถึง 2% ดีนะครับ คุณผู้หญิงก็ทำ PRP ก็ขึ้นได้เช่นกัน เห็นอะไรผมด้านหน้านะครับเนาะ แต่สังเกตว่า before after นะครับ ต่อให้ขึ้นยังไงก็ตามนะครับ ก็ยังเป็นเส้นเล็กๆ แห้งๆนะครับ โอเคมันอาจจะยาวได้แต่ว่าความแน่นเนี่ย มันก็สู้การผ่าตัดย้ายรากเส้นผมไม่ได้นะครับเนาะหรือ FUE นั่นเองนะครับ ก็คือได้ผล แต่ว่าคงไม่ได้สะใจแบบที่เราอยากจะให้เป็นนะครับเนาะ ประมาณนี้ สรุปนะครับ PRP สำหรับศัลยกรรมปลูกผมมีประโยชน์ไหมมีนะครับ PRP อย่างเดียว stand alone เนี่ยก็ได้ผลประมาณสัก 30-40% โดยเฉพาะในคุณผู้ชายนะครับ area ที่ได้ผลก็คือด้านบน แต่ด้านหน้าที่เป็น hairline เนี่ยแนะนำผ่าตัดปลูกผมดีกว่า นะครับ แล้วก็ได้ผลดีมากๆนะครับ ในทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับ ร่วมกับศัลยกรรมปลูกผมก็ยิ่งดีนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา มีศีรษะที่มีผมค่อนข้างบางนะครับ ให้เลือก PRP เป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะด้านบนนะครับ ด้านหน้าก็อาจจะปรึกษาคุณหมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายนะครับบางที hairline มันอยู่สูง หรือแม้กระทั่งซ้ายขวาไม่เท่ากัน ก็สามารถแก้ด้วยการทำ FUE นะครับเนาะก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเนาะ สุดท้ายนะครับก่อนจะแยกกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide 100%ไว้ในหัวใจของพวกเราด้วยนะครับ 1 ช้อนต่อวันบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ 2-3 ช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ